ในวันนี้ ซึ่งมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อนุมัติให้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนของทุกปีเป็นวันประมงแห่งชาติ เพื่อเป็นการรณรงค์ให้ประชาชนตระหนักถึงคุณค่า
ท่านกำนันตำบลแม่คือนะเจ้า
ตำบลแม่คือครับผม
ท่านจุมพลชัยรุ่งเรืองนะเจ้า เป็นตัวแทนรับมอบพันธุ์ปลา เพื่อที่จะนำไปแจกจ่ายผู้ใหญ่บ้านอำเภอดอยสะเก็ดนะเจ้า
ครับ
นี่ก็จะเป็นทางท่านพ่อกำนันจะได้เอาไปแจกคือลูกจะปล่อยไข่ออกมานะเจ้า
สำหรับรองชนะเลิศอันดับสองคุณอัมพรจันเรือนครับ
สัตว์น้ำนะครับ ก็อยากกลับเรียนว่าจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
เจ้า ตอนนี้พันธุ์ปลาทั้ง ห้าแสนตัวนะเจ้า
ครับผม
ก็ได้ปล่อยลงสู่แหล่งน้ำ
ครับ
ลำเหมืองร้องขี้ควายของเราในวันนี้เรียบร้อยแล้วนะเจ้า
เรียบร้อยนะครับโดยสมบูรณ์นะครับสำหรับพิธีปล่อยพันธุ์ปลาสัตว์น้ำเนื่องในวันประมงแห่งชาติ
เจ้า
แล้วกระจายไปตามแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ
ท่านรองผู้ว่านะเจ้าท่านประมงจังหวัดเชียงใหม่ แวะซุ้มเกษตรเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งของเฮาแหมสักกำนึงเหมือนกันนะเจ้า
ก็จะจดจำวันนี้นะครับวันที่สิบเจ็ด
เจ้า
ปล่อยปลาวันนี้เขาเรียกว่า
ที่ค้างไว้นะครับเรื่องวัตถุประสงค์ของวันประมง
แม่น้ำร้องขี้ควาย เป็นแม่น้ำสายใหญ่ของตำบลแม่คือ
นะครับ ข้อแรกที่ก็คือเพื่อระลึกถึงความสำคัญของการประมงไทย
ซึ่งหล่อเลี้ยงส่งน้ำไปที่
และให้กำลังใจแก่ชาวประมง
ต้นเปาไปถึง
ผู้ครองชีพสุจริตนะครับที่ต้องเสี่ยงภัย
สารพีสันกำแพง แล้วก็ออกแม่น้ำแม่กวงลงไปลำพูนนะครับ
นำทรัพยากรเหล่านี้ ขึ้นมาเป็นอาหารของ
วันนี้เราได้รับเกียรติจาก
ประชาชน นะครับ
ประมงจังหวัดเชียงใหม่
นะครับ
เพื่อจะนำพันธุ์ปลามาแจกให้กับ
ในในในชุดต่อไปนะครับ
พี่น้อง ไม่ใช่เฉพาะตำบลแม่คือจะมีแม่ออนสันกำแพง และนอกจากนี้ก็แจกจ่ายให้กำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งอำเภอเลย เพื่อไปปล่อยแหล่งน้ำธรรมชาติ ธรรมชาติเนี่ยมันก็จะไปตามลำเหมืองลำคลองเข้าไปสู่ไร่นาก็
ในน้ำธรรมชาติเพราะว่า ถ้าเราเนี่ย พันปลาหรือว่าสัตว์น้ำเนี่ย
ประชาชนทั่วไปก็จะได้จับ
การจับปลาขึ้นมาเป็นอาหารหรือว่าเศรษฐกิจเนี่ย
ไปเป็นอาหาร ก็สร้างเพิ่มโปรตีนแล้วก็สร้างอาหารให้กับ
สามารถของเราธรรมชาติ
พี่น้องชาวบ้าน
ตรงนี้สำคัญนะครับ
วันนี้ยินดีครับที่ได้มาร่วมกับท่านอุดมอินคำนะครับมาร่วมในฐานะที่
ครับ
เอ่อเพื่อนบ้านนะครับ แล้วก็วันประมงแห่งชาติเนี่ยนะครับ ก็ การปล่อยปลาเนี่ยนะครับห้าแสนตัวเนี่ย
ถูกต้องครับ
ก็จะทำให้แม่คือแล้วก็อำเภอดอยสะเก็ดเรา
ครับ
เรียกว่าดินดำน้ำชุ่มไม่พอยังอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่ง ช่วยเหลือตัวเองครับในยุคโควิดครับ ปล่อยเลี้ยงปลาปล่อยปลา
ผมบอกว่าเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่
ไว้ให้พี่น้อง
น่าจะใหญ่ที่สุด
ชาวบ้านนะครับได้
ของตำบลแม่คือเลยนะครับ
มีอาหารที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็
ซึ่งตำบลแม่คือ เป็น
จะได้มีสุขภาพพลานามัยที่
ตำบลใต้สุดของอำเภอของดอยสะเก็ด
แข็งแรง เป็นกำลังของชาติต่อไป
ซึ่งติดต่อกับ
โดยเฉพาะเด็กๆเยาวชนนะครับขอบคุณครับ
ตำบลต้นเปาอำเภอ
ชื่อเด็กชายศรีโชคหนุ่มยาครับ
ให้เกียรติมาร่วมในพิธี
ผมรู้สึกดีมากเลยครับที่ได้มาปล่อยปลากับเพื่อนๆนะครับ
ปล่อยพันธุ์ปลาในน้ำของที่ตำบลแม่คือนี้ครับ
เผื่อโตมานะครับ จะได้มาหาปลาแถวนี้กินนะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเทศักดิ์คำเบ้านะครับ มาจากโรงเรียนแม่คือวิทยานะครับ มาตอนตอนนี้เรามาปล่อยปลากันนะครับ มาปล่อยปลากับเพื่อนๆนะครับ ปล่อยปลาเพื่อสุเพื่อธรรมชาตินะครับ จะทำให้ธรรมชาติ มีความมั่นคงครับ เวลาโตมาจะให้มีชาวบ้านมีกินมีใช้ครับ พอเพียงเนี่ยครับ ขอบคุณครับ
ท่านประธานในพิธีกำลังมองดูประชาชนนะเจ้าที่ร่วมกันปล่อยพันธุ์ปลาลงแหล่งน้ำธรรมชาติลำหนองร้องที่ควายนี้นะเจ้าก็เดี๋ยวเราจะได้มีพิธี
ครับผม ครับ ครับ